สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผมพี่ถังสั่งเลยคนเดิมเลยเมื่อวานต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเมื่อวานพลาดไปนะฮะวันนี้เอาใหม่นะไม่เป็นอะไรนะฮะวันนี้มากับ3คู่นี้นะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่แรกกันก่อนนะครับเป็นเฟเยนูร์ดนะเปิดเฟเยนูร์ดสเตเดียมฮะต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะ เวลา 23:45 น.นะคู่นี้ฮะราคาเปิดมาให้ทาง ทีมเยือนนะอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำนะ เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะฮะแต่ตอนนี้ราคาไหลไปเป็น3ลูกควบแล้วนะน้ำล้นๆนะฮะ3ลูกเล่นได้นะนัดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเศษผู้เล่นตัวจริงของเฟเยนูร์ดกันก่อนนะฮะนัดนี้เขาจะ อดใช้งานนะเควินสเต็งนะฮะแล้วก็ฮูโก้บูเอโน่นะครับวันนี้จะมาในระบบนะ 4-2-3-1 นะฮะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นเวเลนลิเทิลนะฮะแนวรับ4คนฮะเป็นสมอลฮะเป็น ฮันโก้นะฮะเป็นเบลินแล้วก็เป็น โลทอมบ้านะครับ แล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางฮะจะเป็นคริสเควินเนชนะฮะจับคู่กับบานูซี่นะฮะแล้วก็ตัวทำเกมฮะเป็นควินเทนทิมเบอร์นะครับทางปีกซ้ายฮะจะเป็นอิกอร์ ไพซาวนะฮะทางปีกขวาจะเป็นบาร์ฮะนิวคูปนะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าของเขาอย่างซันติอาโก คิมิเนสนะครับ เรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างนะฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะลูกทีมของชาบี้อลองโซนะวันนี้จะมาในระบบฮะ 3-4-2-1 นะครับมีผู้รักษาประตูนะเป็นมาเทสโควานะฮะแนวรับ4คนฮะมีเปโรฮินคาปี้นะฮะมีโจนาธานทานะแล้วก็เป็นทับโซบานะครับ มิดฟิลด์คู่กลางฮะวันนี้จะเป็นไกรนิชชาก้านะจับคู่กับโรเบิร์ตแอนดริดนะฮะแล้วก็มีวิงแบ็กซ้ายนะอย่างกิลมาโดนะฮะวิงแบ็กขวาอย่างเจเรมี่ฟิมปงนะ แล้วก็มีตัวทำเกม2คนนะมีฟอร์เรนเวียนะฮะจับคู่กับมาตินเทเลอร์นะแล้วก็มี กองหน้าฮะอย่างโบนิเฟสนะที่จะพร้อมลงสนามนัดนี้นะครับ ซึ่งปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะนัดนี้นะ ฟุตบอลคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแค่1ครั้งนะเมื่อปี 2005 นะครับเป็นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะที่สามารถเอาชนะไปได้4-2นะครับมาดูฟอร์มของเฟเยนูร์ดเจ้าบ้านก่อนนะครับเตะลีกดัชมาแล้ว4เกมนะเขาเก็บได้แค่6คะแนนนะครับมีชนะไป1นัดนะแล้วก็เสมอไปถึง3นัดเลยทีเดียวฮะถือว่าผลงานนะ ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควรนะฮะสำหรับเฟเยนูร์ดนะ แล้วก็เสียประตูง่ายครับเขาเสียประตูง่ายมานะเขาเสียไปถึง8ประตูแล้วนะครับยิงได้ไป9นะครับเสียไป8นะ ถือว่าเกมรับยังมีปัญหานะครับสำหรับเฟเยนูร์ดนะตอนนี้นะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนบ้านฮะอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะลูกทีมของชาบี้อลองโซนะแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ เริ่มต้นฤดูกาลนี้มาฮะพวกเขาเก็บได้6คะแนนนะจาก3เกมนะครับนัดล่าสุดนะพวกเขาเพิ่งบุกไปเอาชนะออฟเฟนไฮม์มาได้ฮะ1-4นะครับ ลูกทีมของชาบี้อลองโซฮะในฤดูกาลนี้นะยังคงต้องแก้ปัญหาเรื่องเกมรับนะฮะที่เสียประตูง่ายนะฤดูกาลนี้ฮะเตะมาแล้ว3เกมนะเขาเสียไปถึง5ประตูเลยนะครับดังนั้นฮะคู่นี้ฮะมองว่า น่าจะมีโอกาสทำประตูได้ด้วยกันทั้งคู่นะทั้งเฟเยนูร์ดและทั้งเลเวอร์คูเซ่นนะฮะนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์สูงนะ3ลูกครับไปได้นะ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับคู่แรกของเรานะ มาดูคู่ที่2กันต่อเลยนะฮะเวลา2 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะเป็นอตาลันต้าฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะฮะคู่นี้ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะอย่างอาร์เซนอลนะครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับวันนี้นะ เรามาดู11ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านนะอตาลันต้านะลูกทีมของกัสเปรินีนะครับวันนี้จะ อดใช้งานนะจอร์จิโอสคาวินีนะฮะกับสคามาค่านะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ วันนี้จะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นมาโก้ฮะคาเนสเซ็กชี่นะแล้วก็แนวรับ4คนฮะมีโคลัสซินักนะฮะมีอิซักเฮนนะฮะแล้วก็มีเบรัต ดิมซิตี้นะฮะแล้วก็ มิดฟิลด์คู่กลางฮะเป็นเอเดอร์สันนะฮะกับเดอร์ลูนนะฮะแล้วก็มี วิงแบ็ก ซ้ายนะฮะอย่างมาเตโอ รุเกรี่นะฮะแล้วก็วิงแบ็กขวานะอย่าง เบลาโนวานะครับแล้วก็มีตัวทำเกมฮะ2คนฮะเป็นชาเลส กับอาเดมานาลุกแมนนะฮะแล้วก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าฮะอย่างมาเตโอ เรเตกุยนะครับที่พร้อมจะลงสนามมาในนัดนี้นะ มาดูทางฝั่งอาร์เซนอลมาฮะลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับซึ่งจะได้2ผู้เล่นตัวหลักกลับมานะอย่างมาร์ตินโอเดกาดกับเดแคนไรนะฮะที่ได้พักไปใน ฟุตบอลลีกนัดล่าสุดนะครับนัดนี้ฮะยังคงต้องรอเช็คฟิตนะบูกาโยซาก้านะครับนัดนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะระบบเก่งของเขาเลย มีผู้รักษาประตูฮะเป็นอาเดวิดอารายาฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟฮะจะเป็นกาเบรียลมากาเยนะฮะจับคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับ ทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็นจูเลียนทิมเบอร์ฮะฝั่งขวาเป็นเบนจามินไวท์นะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรับฮะตัวสำคัญนะที่เพิ่งพ้นจากโทษแบนกลับมานะฮะอย่างดิแคนไรท์นะครับแล้วก็ฮะ จะมีตัวทำเกม2คนนะเป็นมาร์ตินโอเดกาฮะกับโทมัสปาเตนะแล้วก็ ศูนย์หน้าตัวเป้าฮะอย่างคายฮาวเบิร์ตนะก็พร้อมที่จะลงสนามมาในนัดนี้นะครับที่น่าเป็นห่วงคือตำแหน่งเดียวฮะบูกาโยซาก้าฮะว่านัดนี้จะฟิตพร้อมที่จะลงสนามหรือเปล่านะสำหรับ ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ แล้วมาดูผลงานที่ผ่านมาของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาตาลันต้าก่อนนะลูกทีมของกัสเปเรนี่นะครับเริ่มต้นฤดูกาลนี้มาพวกเขาเก็บได้6คะแนนนะครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่9ของตารางเซเรียอิตาลีนะ นัดล่าสุดฮะเขาเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางฟิออเรนติน่ามานะครับด้วยสกอร์3-2นะนัดนั้นมีผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีหลายคนนะครับ สำหรับอาตาลันต้านะอย่างอเดวาราลูกแมนนะครับที่ฟอร์มดีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะก็ทำไป1ประตูกับ1แอสซิสต์นะสำหรับอาเดมานาลุกแมนนะครับในนัดที่ผ่านมานะ มาดูทางฝั่งของอาร์เซนอลบ้างนะครับ ตอนนี้ฮะอาร์เซนอลนะฮะลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านะรั้งอยู่อันดับที่ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะฮะตามหลังแค่แมนซิตี้นะฮะทีมเดียวนะพวกเขานะฮะเก็บไปได้ถึง 10 คะแนนนะฮะจาก 4 นัดที่ผ่านมานะนัดล่าสุดนะก็เพิ่งบุกไปชนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์ฮะในศึกลอนดอนเหนือดับเบิลแมตช์มานะครับด้วยสกอร์1-0นะนัดนั้นก็ถือว่า ขาดตัวหลักไปหลายคนนะฮะอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับแล้วก็ดิแคนไรนะแต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ฮะจากท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับเตะฤดูกาลนี้มาฮะ4เกมนะครับอาร์เซนอลนั้นน่าสนใจฮะที่เกมรับของพวกเขานะเสียไปแค่1ประตูนะครับก็คือนัดที่เสมอกับไบรตันไป1-1เท่านั้นเองนะครับเกมรับของอาร์เซนอลยุคนี้ครับถือว่าเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งมากนะเกมรุกของพวกเขาครับก็มีตัวอันตราย ที่เด็ดหลายๆคนเลยนะอย่างบูกาโยซาก้านะครับที่ฟอร์มกำลังดีตอนนี้เลยแล้วก็ทางฝั่งขวานะทั้งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ฮะแล้วก็ตัวสำรองอย่างเรนโดทอสซานะที่พร้อมจะลงมาเป็นทีเด็ด super sub ให้กับมิเกลอาร์เตต้าอยู่เสมอนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้นะ ดังนั้นครับนัดนี้นะครับมองว่านะอาร์เซนอลนะฮะที่สภาพทีมพร้อมกว่าอาตาลันตานะจะสามารถบุกมาเอาชนะอาตาลันตาลูกทีมของแกสเปรินีฮะได้ถึงถิ่นนะนัดนี้ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลฮะในราคาครึ่งลูกนะครับนัดนี้นะ มาดูคู่ที่ 3 ของเรานะฮะเป็น RS Monaco ฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มนะบาร์เซโลนานะฮะยอดทีมจากสเปนนะครับคู่นี้ฮะจะเตะกันเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะฮะราคาเปิดมาให้ทีมเยือนนะอย่างบาร์เซโลนานะฮะเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำฮะตอนแรกเปิดมาอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะฮะตอนนี้ราคาไหลไปแล้วนะฮะเป็น3ลูกควบ3ลูกครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเสียผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะ RS Monaco นะลูกทีมของ Adolf Hunter นะครับ นั่นนี่ฮะเขาจะอดใช้งานนะดียุบนะฮะมาเจ็กกี้นะครับแล้วก็ยังต้องรอเช็คฟิตนะ ลามินคามาร่านะฮะวันนี้คาดว่าจะมาในระบบนะ 4-2-3-1 นะฮะมีผู้รักษาประตูนะ เป็นฟิลิปโคนะฮะแล้วก็แนวรับ4คนนะฮะเป็นเฮนริเก้อยู่ทางฝั่งซ้ายฮะเป็นวันเดอร์สันอยู่ทางฝั่งขวานะครับ แล้วก็ตรงกลางฮะจะเป็นซาลิซูฮะจับคู่กับเคลเลอร์นะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวกลางนะ อย่างลามินคามาร่าฮะจับคู่กับเดนิสซากาเรียนะแล้วก็มีตัวทำเกมฮะอย่างอเล็กซานดราโกโลวินนะครับ ทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็นเบนซิกเฮียนะฮะทางฝั่งขวาจะเป็นมาเกสฮะอาเคลูชีนะครับแล้วก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าฮะอย่างเอมโบโลนะฮะนัดนี้ที่น่าเป็นห่วงฮะก็มี คู่มิดฟิลด์ฮะไม่รู้ว่าลามิน คามาร่านะจะฟิตพร้อมที่จะลงสนามในนัดนี้หรือเปล่านะฮะ มาดูทางฝั่งทีมเยือนมาฮะลูกทีมของฮันซิฟิกนะฮะอย่าง FC บาร์เซโลนานะฮะ นัดนี้ฮะเขาจะอดใช้งานนะฮะ โรนันอาราโฮนะครับ อันเดรกิเตนเซนนะ แล้วก็กาวีนะฮะ แฟรงกี้เดยองอีกนะฮะ แล้วยังต้องรอเช็คฟิตนะฮะ อันซูฟาติกับเดนิโอโมนะฮะ กองกลางตัวใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ เรามาดูคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะฮะของบาร์เซโลนานะ วันนี้คาดว่าจะมาในระบบฮะ 4-2-3-1 นะฮะ มีผู้รักษาประตูนะเป็นมาร์คอังเดรแทสเตเกนนะครับ แนวรับครับ4คนนะฮะ ทางฝั่งซ้ายฮะจะเป็นบาลเด้นะฮะ ฝั่งขวาเป็นจูสกุนเด้นะฮะ แล้วก็เซนเตอร์ฮาฟ2คนนะน่าจะเป็นอินจิโกมาติเนสนะจับคู่กับเปาคูบาซี่นะครับ แล้วก็คู่มิดฟิลด์คู่กลางฮะจะเป็นเปรดี้ฮะจับคู่กับมาร์คคาซาโดนะครับ แล้วก็มีตัวทำเกมนะอย่างเดนิโอโมฮะ แล้วก็ปีกซ้ายฮะจะเป็นราฟินยานะฮะที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากนะฮะในนัดที่แล้วนะ แล้วฝั่งขวาฮะนัดนี้น่าจะใช้เป็นรามานินยามาลนะ ลงมาแทนตอเรสนะฮะ แล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าตัวเก่งของพวกเขาเลยฮะ อย่างโรเบิร์ตเรวันดอฟสกี้ฮะ ก็พร้อมที่จะลงสนามมาในนัดนี้เหมือนกันนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ฮะ เคยเจอกันมาแค่1นัดนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะ ก็เป็นทาง RS Monaco ฮะที่เอาชนะไปได้3-0เลยนะครับ เรามาดูผลงานในลีกกันก่อนนะฮะ ตอนนี้ผลงานในลีกของ RS Monaco นะเขารั้งอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะ เตะมาแล้ว 4 เกมนะฮะ เขาชนะไป 3 เกมนะเสมอไปแค่ 1 เกม นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะโอแชร์ไปได้ 3-0 นะครับ ลูกทีมของฮันเตอร์นะฮะนัดฤดูกาลนี้ถือว่าน่าสนใจนะ เป็นทีมที่มีเกมรุกถือว่าจัดจ้านมากนะครับ เตะไปแล้ว 4 เกมนะเขาทำไปถึง 7 ประตูฮะแล้วก็เสียไปแค่ 1 ประตูเองนะครับสำหรับ RS Monaco ตอนนี้นะ ถือว่าเกมรุกก็ถือว่า จัดจ้านฮะ เกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่นนะสำหรับ RS Monaco ในฤดูกาลนี้นะ มาดูทางฝั่งของบาร์เซโลนาบ้างฮะ ลูกทีมของฮันซี่ฟลิกนะฮะ ตอนนี้เขารั้งอยู่อันดับที่ 1 ของตารางลาลีกาสเปนนะฮะ เตะไปแล้ว 5 เกมพวกเขาเก็บได้ 15 คะแนนเต็มเลย แล้วที่สำคัญนะพวกเขายิงประตูไปได้ถึง 17 ประตูนะ แล้วก็เสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นนะครับ เกมรุกของบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้นะ ถือว่า ดุเดือดฮะทำประตูเยอะทุกเกมนะฮะ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะคิโรนาได้ถึงในบ้านนะด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ แล้วก็นัดที่ก่อนจะมาชนะคิโรนาฮะก็เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์นะ ที่เขาบุกไปถล่มเรอัลบายาโดลิดมา 7-0 นะครับถือว่าลูกทีมของฮันซี่ฟลิกฤดูกาลนี้นะครับ มีเกมรุกที่จัดจ้านนะฮะแต่ที่น่าเป็นห่วงนะก็คือเกมรับนะฮะเตะไปแล้ว 5 เกมพวกเขาเสียประตูไปถึง 4 เกมเลยนะครับสำหรับบาร์เซโลนาฤดูกาลนี้นะ คู่นี้ครับ ราคาเปิดมาให้ทีมเยือนนะเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับสกอร์สูงต่ำตอนนี้ไหลไปเป็น 3 ลูกแล้วนะเหมือนที่บอกไปเมื่อ ต้นๆนะครับ คู่นี้ครับมองว่าทั้ง 2 ทีมนะมีโอกาสที่จะทำประตูได้ด้วยกันทั้งคู่นะด้วยสไตล์การเล่นของโมนาโกครับที่มีตัวผู้เล่นที่มีความเร็วหลายตัวนะในการเล่นเกมสวนกลับนะฮะอันนี้แน่นอนว่าทางฝั่งบาร์เซโลนานะ จะมาครองเกมและเปิดเกมบุกใส่โมนาโกแน่นอนฮะแต่ก็ต้องระวังฮะเกมสวนกลับให้ดีฮะ ดังนั้นฮะนัดนี้มองว่าทั้ง 2 ทีมนะจะมีโอกาสทำประตูได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ด้วยเกมรับของบาร์เซโลนานะที่ตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะฮะยังมีอย่างอินิโกมาติเนนะที่มีอายุมากแล้วนะครับ น่าจะไปวัดความเร็วกับเกมรุกของโมนาโกนี่ก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ ดังนั้นนี่ฮะขอมองไปที่สกอร์สูง 3 ลูกไปได้ฮะหรือว่าใครนะครับที่ชอบ หน้าฟุตบอลนะก็ไปต่อทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้นะครับ1ลูก 2 ลูกมีแน่ฮะรอแค่เม็ดที่3ฮะสำหรับใครที่ไปสกอร์สูงนะดังนั้นอันนี้ผมไปสกอร์สูงนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะฮะสำหรับ ฟุตบอลวันนี้นะ3คู่ของเรานะฮะเป็นฟุตบอลเน้นนะฮะคู่แรกนะเป็นเฟเยนูร์ดนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะเวลา 23:45 นาทีนะคู่นี้ฮะเราไปสกอร์สูง 3 ลูกนะครับคู่ที่2ฮะเป็นอตาลันต้าฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้บุญใหญ่อาร์เซนอลนะฮะคู่นี้เราไปต่อทีมเยือนนะอย่างอาร์เซนอลฮะที่ครึ่งลูกนะครับแล้วคู่สุดท้ายนะ เป็น RS โมนาโกฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะคู่นี้เราไป สกอร์สูงฮะ3ลูกเหมือนกันนะฮะ สำหรับฮะใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า VIP นะครับ add ไลน์ได้แล้วที่ไลน์แอดนะ STP69 นะฮะแค่ย้ายมาเล่นที่เดียวกันเข้ากลุ่มได้เลยอยู่ฟรีตลอดชีพนะฮะมีเซียนชั้นนำของประเทศมากมายเลยอยู่ในกลุ่มนะฮะมีบอลสดลงให้ตลอด24 ชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม